เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 164 ตื่นเร็วขนาดนี้เชียว กำลังคิดอยู่เลยว่าเมื่อท่านตื่นมาแล้ว พวกเราค่อยไปหาท่านอีก เห็นสีหน้าของนางกลับมาเป็นปกติ ใจของเขาที่เป็นกังวล ในที่สุดก็สามารถวางลงได้ มู่อิงซียิ้มเล็กน้อย นั่งลงตรงข้ามกับพวกเขา ข้าแค่รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย ฟ้ายังไม่ทันมืด นอนหลับได้ไม่นานก็ตื่นแล้ว ทาเอ๋อบอกว่าท่านมาหาข้า ข้าจึงมาที่นี่ อาจารย์ท่านไม่ได้ทำให้ท่านลำบากใจใช่หรือไม่ เปล่า เขาเพียงแค่กักบริเวณข้า อย่ามองว่านิสัยของอาจารย์เขาแปลกประหลาด ไม่สนใจใยดีผู้อื่น แต่กลับรักและเอ็นดูศิษย์วี่ฉือผู้นี้ยิ่งนัก เหรินยี่ที่อยู่ด้านข้างพูดแทรกขึ้น เช่นนั้นก็ดี วี่ฉือ พี่ใหญ่ ข้าเรียกท่านเช่นนี้ได้หรือไม่ แม้แต่ชื่อแซ่ที่เรียกเขายังคงเรียกเหมือนเขาเป็นคุณชายที่ไม่สนิทสนมดังเช่นเมื่อก่อน ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหน ในใจเธอก็มองว่าวี่ฉือหงเป็นพี่ชายเสมอ ที่เรียกว่าพี่ใหญ่วี่ฉือนี้เป็นสิ่งที่เธออยากจะเรียกจริงๆ ท่านอยากเรียกเช่นไรก็ได้ทั้งนั้น เฮ้เฮ้ ข้าอายุมากกว่าท่าน เหตุใดจึงไม่เรียกข้าว่าพี่บ้างเล่า เหรินยี่เอ่ยประท้วงกับมู่อิงซี ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่สนิทกัน นางจะเรียกเขาว่าคุณชายเหริน แต่ต่อมาเมื่อสนิทกันแล้ว จึงเรียกชื่อแซ่ของเขาโดยตรง มู่อิงซีมองไปทางเขา เอ่ยอย่างขบขัน ท่านเป็นท่านอ๋องเล็ก ฐานะสูงส่ง ข้ามิกล้าล่วงเกิน ท่านคิดว่าฐานะของอี้ฉือเป็นอะไร เหรินยี่กรอกตาใส่ แคว้นเชียงฉีมีกลุ่มชนเผ่ามากมาย เจ้าแคว้นเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากคนส่วนมาก ชนชั้นต่อมาทุกชนเผ่ายังต้องมีหัวหน้า เขาเป็นบุตรชายของหัวหน้าชนเผ่าอี้ฉือ ในวันหน้ายังต้องรับตำแหน่งหัวหน้าชนเผ่าอี้ฉือต่อ ตำแหน่งรองลงมาจากเจ้าแคว้น ฐานะอ่องเล็กเช่นข้าเทียบไม่ได้ หากจะบอกว่าเป็นการล่วงเกิน ท่านเรียกเขาว่าพี่ใหญ่อี้ฉือ ถึงจะดูเป็นการล่วงเกินมากกว่า มู่อิงซีพบว่าคนที่เธอรู้จักนั้นล้วนร่ำรวยและสูงศักดิ์ อีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีฝีมือยอดเยี่ยม แม้แต่เสี่ยวหานก็ยังเป็นคุณหนูน้อยของหมู่บ้านบนเขาหยุ่นเย่ เหรินยี่ พอแล้ว เรื่องเหล่านี้ไม่สำคัญ วี่ฉือหงรู้สึกจนปัญญาเล็กน้อย เหรินยี่ปากไม่มีหูรูด หากไม่ห้ามเขาไว้หน่อย คงจะพูดทุกสิ่งที่อยากพูดออกมา ยิ่งไปกว่านั้น คนที่สามารถรับช่วงต่อเพื่อปกครองชนเผ่าวี่ฉือ ไม่ได้มีเพียงแค่ข้าคนเดียว เจ้าอยากบอกว่ายังมีวี่ฉือเนี่ยอีกงั้นหรือ เหรินยี่ยิ้มเยือกเย็น เขาเป็นคนจิตใจไม่ซื่อตรง ถ้าจะให้ข้าพูด หากชนเผ่าวี่ฉือให้เขารับช่วงต่อ ไม่ช้าก็เร็วต้องเกิดความพินาศแน่ มู่อิงซีฟังพวกเขาพูดคุยกันอยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆ วี่ฉือเนี่ยปรารถนาจะแย่งชิงอำนาจการปกครองจากวี่ฉือหง ไม่พูดเรื่องเหล่านี้แล้ว อิงซี ข้าจะตรวจชีพจรให้ท่าน วี่ฉือหงเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เปรียบกับภายภาคหน้าของชนเผ่าวี่ฉือที่ยังไม่อาจรู้ได้ เขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพนางมากกว่า มู่อิงซีได้ยินแล้วก็ยื่นมือออกไปอย่างให้ความร่วมมือ วางลงบนโต๊ะหิน หลังเหรินยี่ได้ยินเขาเรียกนางว่าอิงซี สายตาที่ชวนให้ขบคิดก็ปรากฏ วี่ฉือหงเมินเฉยต่อสายตาเขา ตั้งใจตรวจจับชีพจรให้มู่อิงซี ครู่ใหญ่ผ่านไป คิ้วที่สวยงามก็ขมวดเข้าหากัน อิงซี ท่านเข้าใจในการรักษา ศึกษาพิษซินกู่มานานขนาดนั้น ในตอนที่ศิษย์พี่ข้าวางยา ท่านไม่รู้ตัวเลยหรือไร เหตุใดจึงตกหลุมพรางเขาไปเสียอย่างนั้น มู่อิงซีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เหตุใดเขาจึงคิดว่าวี่ฉือเนี่ยเป็นคนวางยานาง เอ๋ มิใช่ว่านาง เหรินยี่เพิ่งจะเอ่ยปาก มู่อิงซีก็เอ่ยขัดคำพูดของเขาเสียก่อน พี่ใหญ่วี่ฉือ เป็นวี่ฉือเนี่ยที่บอกท่านว่าเขาเป็นคนวางยา เขาบอกว่าตอนจับตัวท่านมา เขาให้หมัวมัวที่ดูแลท่านวางยาพิษซินกู่ใส่ท่าน เรื่องราวเป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ เธอก็เข้าใจทันที ที่จริงในตอนแรกอี้ฉือเนี่ยให้เหล่าหมัวมัววางยาพิษซินกู่กับเธอ แต่สุดท้ายเหล่าหมัวมัวก็ไม่ได้ทำตามคำสั่งของเขา ไม่ใช่ว่านาง เหรินยี่ทำท่าจะขยับปากพูดอีกครั้ง เท้าของมู่อิงซีก็เหยียบลงไปบนหลังเท้าของเขา เขาส่งเสียงฮึดฮัดไม่พอใจ ชักเท้ากลับเพราะความเจ็บ ลืมคำพูดที่ตนต้องการจะพูดในตอนแรกไปเสียสิ้น วี่ฉือหงมองไปทางเขาด้วยความประหลาดใจ เจ้าเป็นอะไร เปล่า พี่ใหญ่อี้ฉือ ในตอนนั้นร่างกายข้าอ่อนแอ ไม่ทันสังเกตว่าพวกเขาวางยาลงไปในอาหาร เวลาผ่านไปนาน ในตอนที่ข้าพบว่ามีอาการหัวใจเต้นเร็วและแรง อีกทั้งยังเหนื่อยอ่อน ถึงได้รู้ตัว ตอนนั้นตัวข้าอยู่ที่แคว้นเชียงฉีแล้ว สมุนไพรถูกสงวนสิทธิ์ไว้กับคนเพียงคนเดียว ข้าหาสมุนไพรเพื่อปรุงเป็นยาถอนพิษซินกู่ไม่ได้ วี่สือหงได้ยินนางบอกว่าในตอนนั้นร่างกายอ่อนแอ จึงนึกขึ้นได้ว่าวี่สือเนี่ยเคยบอกว่านางตั้งครรภ์ เมื่อครู่ที่ตรวจจับชีพจร ไม่มีชีพจรตั้งครรภ์แล้วจริงๆ หรือว่าในตอนนั้นเด็กจะถูกขับออกมาแล้ว เขาขยับริมฝีปากคล้ายอยากถาม แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเหรินยี่อยู่ด้วย อีกทั้งเรื่องการแท้งบุตรนี้จะต้องเป็นแผลในใจนางแน่ นางอาจไม่อยากเอ่ยออกมา อดทนอยู่สักพัก จึงกลืนความห่วงใยกลับคืนไป อิงซี่ ข้าขอโทษแทนศิษย์พี่ของข้าด้วย พิษซินกู่ในร่างกายท่านยังอยู่ในระยะแรก ถอนพิษได้ง่ายมาก เรื่องถอนพิษให้ข้าเป็นคนจัดการ ช่วงนี้ท่านพักผ่อนให้ดี อย่าทำให้ตนเองเหนื่อยเกินไป ข้ารู้ เช่นนั้นข้าขอขอบคุณพี่ใหญ่อี้สือล่วงหน้า ยาถอนพิษซินกูมอบให้ท่านจัดการก็แล้วกัน ได้ ท่านพักผ่อนให้ดี ผ่านไปอีกสัก 2-3 วันข้าค่อยมาเยี่ยม วี่สือหงพูดจบก็ลุกขึ้นยืน ตั้งใจจะบอกลา ข้าว่านะวี่สือ นี่เจ้าก็เพิ่งมา ยังไม่ทันได้ดื่มเหล้าเป็นเพื่อนข้าสัก2 จอก ก็เตรียมตัวจะไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงของพิษซินกู่รวดเร็วเกินไป รีบถอนพิษออกมาให้เร็วที่สุดจะดีกว่า ข้าจะไปปรุงยาถอนพิษ เหรินยี่ เจ้าดูแลนางให้ดี อย่าให้นางต้องพบเจอกับอันตราย วี่สือหงกำชับอย่างไม่วางใจ เหรินยี่เบ้ปาก รู้แล้วนะ เห็นเขากำลังจะไป ทันใดนั้นเหรินยี่ก็นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง วี่ฉือ อย่าลืมว่าเดือนหน้ามีพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชนเผ่า อีกทั้งข้าต้องเตือน เจ้าแคว้นมีสิทธิ์ที่จะหาลูกเขยให้กับถั่วย่าในวันนั้น วี่ฉือเนี่ยจะต้องลงมือทำบางอย่างแน่ เขาเพ้อฝันถึงตำแหน่งลูกเขยคนโปรดนี้มานานมากแล้ว วี่สือหงได้ยินแล้วคิ้วพลันขมวดขึ้น วี่สือเนี่ยอยากได้ตำแหน่งเจ้าแคว้น เรื่องนี้เขาไม่กังวล สิ่งที่เขากังวลคือ ถั่วย่าชอบเขามานานมาก เขาควรทำอย่างไร จึงจะสามารถหนีโชคชะตาการถูกเลือกไปเป็นลูกเขยนี้ได้ พิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชนเผ่ามองหาลูกเขย วี่ฉือเนี่ยอยากแต่งกับองค์หญิงถั่วย่างั้นหรือ เฮ้อ เช่นนั้นเธอจะส่งของขวัญชิ้นใหญ่ให้เขาสักชิ้น นำมาใช้เซ่นไหว้ลูกของเธอที่ต้องตายเพราะเขา มู่อิงซีตกอยู่ในห้วงความคิด วันนั้นจะต้องครึกครื้นแน่ คนของหมู่บ้านบนเขาหยุนเย่น่าจะปรากฏตัว หรือว่าเธอจะสามารถเจอกับเสี่ยวหานได้ หลังวี่ฉือหงไปแล้วเหรินยี่มองดูมู่อิงซีที่มีสีหน้าครุ่นคิด ยกมือขึ้นแล้วใช้หลังมือเคาะไปที่หน้าผากนางเบาๆ จึงเรียกสตินางกลับมาได้ อะไร เมื่อครู่เหตุใดต้องปิดบังวี่ฉือ ท่านโกหกเขาเพื่อให้เขาอยู่นิ่งๆใช่หรือไม่ มู่อิงซีข้าขอเตือนท่านไว้ เขาเป็นสหายสนิทของข้า หากท่านจะ พี่ใหญ่วี่ฉือเป็นคนมีเมตตาด้วยความจริงใจ ข้าไม่อยากทำร้ายเขา อีกอย่างเขาเองก็เก็บความลับในใจไม่ได้ เรื่องราวทุกอย่างล้วนแสดงอยู่บนใบหน้า ท่านคิดว่าหมอผีกักบริเวณเขานานขนาดนั้นเพราะเหตุใด หลังรู้ว่าข้าถูกวางยาพิษซินกู่แล้ว จู่ๆเหตุใดจึงยอมปล่อยเขามา ท่านกำลังจะบอกว่าหมอผีกำลังหลอกใช้เขาเพื่อมาสืบหาความจริง ถ้าหากบอกพี่ใหญ่อี้ฉือว่าพิษซินกู่เป็นข้าที่วางยาตนเอง ข้าสามารถถอนพิษเมื่อใดก็ย่อมได้ เขาก็จะไม่รู้สึกกังวลใจ กลับไปแล้วหมอผีจะต้องล่วงรู้ได้ในทันที อีกทั้งหากให้เขารู้เรื่องราวเหล่านี้ เขาจะรู้สึกลำบากใจ ไม่รู้จะยืนอยู่ข้างใดดี ระหว่างเราและหมอผี มิสู้ไม่ให้เขารู้เรื่องอะไรไม่ดีกว่าหรือ ในหลายครั้งใช้ชีวิตอยู่อย่างรู้เรื่องราวต่างๆมากเกินไป ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี วี่ฉือหงกลับไปถึงหุบเขาฝูซี่ ก็ลงมือเตรียมปรุงยาถอนพิษ นอกจากกินข้าวและนอนหลับ เขาก็เก็บตัวอยู่ในโถงยาตลอด วี่ฉือเนี่ยเห็นแล้วเอ่ยโน้มน้าวอาจารย์ไม่หยุด ใจเกิดความร้อนรน ในที่สุดก็ทนไม่ได้จึงเอ่ยถาม ท่านอาจารย์ พิษซินกู่ในตัวมู่อิงซี่ยังเป็นเพียงระยะแรก ศิษย์น้องรู้วิธีปรุงยาถอนพิษซินกู่ระยะแรก ท่านให้เขาใช้สมุนไพรได้ทั้งหมด ไม่เกิน2 วัน เขาจะต้องสามารถปรุงยาถอนพิษออกมาได้แน่ เมื่อถึงเวลานั้น ต่อให้ท่านจะห้ามอย่างไรก็สายไปเสียแล้ว หรือท่านจะมองดูเขาเอายาถอนพิษซินกู่ให้มู่อิงซี่ โดยไม่ทำอะไรเลยเช่นนั้นหรือหมอผีลูบเคราสีขาวเบาๆ พลิกอ่านตำราการรักษาในมือด้วยท่าทางสบายอกสบายใจ ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้น มู่อิงซี่ หมากตัวนี้ข้าจองไว้แล้ว เหตุใดจะยอมปล่อยไปโดยง่าย ที่ข้าให้นางกินคือเม็ดยาเร่งพิษ พิษสินกูในร่างกายนางกำลังค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลง หากหงเอ๋อให้นางกินยาถอนพิษระยะแรก เฮ้อ ไม่เพียงจะไม่สามารถถอนพิษให้นางได้ ในทางตรงกันข้ามจะทำให้พิษในร่างกายนางเกิดความวุ่นวาย เขาตอบกลับด้วยความเชื่อมั่นในแผนการ เมื่ออีสือเนี่ยได้ยิน ชั่วขณะนั้นแววตาก็เปล่งประกาย ท่านอาจารย์ ท่านมีญาณรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้โดยแท้ ที่จริงท่านเองได้คำนวณเรื่องนี้ไว้อย่างแม่นยำแล้ว อีสือเนี่ยมองไปยังห้องโถงยา คล้ายจะเห็นเงาที่กำลังยุ่งวุ่นวายของอี้สือหง มุมปากเขายกขึ้นเล็กน้อย ยิ้มด้วยสีหน้าชั่วร้าย เขาอยากจะดูนัก หากอี้สือหงรู้ว่าตนเองไม่เพียงช่วยมู่อิงซีไม่ได้ สุดท้ายยังกลับกลายเป็นทำร้ายนาง เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร วันรุ่งขึ้น หลังฉุยเหออีเลิกประชุมแล้วก็ตามเหรินยี่มาที่จวนยี่วางเหริน ทั้งสองเพิ่งเดินเข้าเรือนยี่หลาน ก็เห็นมู่อิงซีสวมชุดกระโปรงยาวคอปกเข้ารูป เดินออกมาจากห้อง ผมที่ปล่อยยาวลงมาในก่อนหน้านี้ถูกรวบมัดขึ้น ประกอบกับนิสัยที่เย็นชาตามปกติของนาง ทำให้ท่าทางดูองอาจ ฉุยเหออีจ้องมองนางอยู่ครู่ใหญ่ สายตาเบิกกว้างอย่างฉับพลัน นี่เตรียมตัวจะไปทำอะไร โอ้ เมื่อวานนางมาเอาเสื้อผ้าชุดนี้กับข้า วันนี้ยังบอกให้ข้าพานางไปสนามม้าที่ชานเมือง ในเมื่อเสด็จพี่มาแล้ว มิสู้ไปที่เขตล่าสัตว์ของวังหลวง เหรินยี่แสดงสีหน้าอยากจะลองดู โอกาสที่พันปีก็ยากจะหาได้สักครั้งเช่นนี้ เขาต้องคว้าเอาไว้ให้ได้ จะไปขี่ม้า อาการดีขึ้นแล้วหรือ ฉุยเหออีขมวดคิ้ว สายตาตกไปอยู่ที่มู่อิงซีอีกครั้ง สีหน้านางกลับมาเป็นปกติแล้ว ไม่ซีดขาวเช่นเมื่อวาน นี่ทำให้ใจเขาที่รู้สึกเป็นกังวลตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้วางลงได้แล้ว เสด็จพี่บอกท่านแต่แรกแล้วว่านางไม่เป็นอะไร มู่อิงซีข้าจะบอกท่านให้ เพราะเหตุใดเสด็จพี่จึงกลับจวนมาพร้อมข้า เป็นเพราะเขาไม่ไว้ใจ พูดอะไรมากมายขนาดนั้น ยังจะไปเขตล่าสัตว์หรือไม่ ฉุยเหออีเอ่ยขัดคำพูดของเขา มีน้ำเสียงแสดงความรำคาญแฝงความหมายว่ากำลังโมโห ไปไป เหตุใดจะไม่ไปเล่า เหรินยี่สะบัดพัดในมือกางออก ข้าจะไปเปลี่ยนเป็นชุดขี่ม้า เหรินยี่พูดลมเป็นฝนอยู่ครู่หนึ่ง ไม่นานเขาก็ออกจากเรือนยี่หลานไป ทิ้งฉุยเหออีและมู่อิงซียืนประจันหน้ากันสองคน ท่านไม่ไปเปลี่ยน อีกสักพักให้ข้ารับใช้ในวังเอาไปให้ข้าก็ได้ มู่อิงซีเบ้ปาก เขาในฐานะองค์ชาย เรื่องทุกอย่างจะมีข้ารับใช้ในวังเตรียมให้อย่างเหมาะสม ไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเช่นพวกเธอ เจ้าถอนพิษให้ตัวเอง ยังไม่ได้ถอน เห็นนางส่ายหน้า คิ้วเขาพลันขมวดเล็กน้อย หากไม่ถอนพิษ นี่จะไม่เกิดผลกระทบต่อร่างกายเจ้าหรือ อีกสักพักอย่าสลบไปอีกล่ะ ไม่มีทาง พิษซินกู่ข้าศึกษามาปีสองปีแล้ว รู้จักเป็นอย่างดี หากข้ายังไม่รู้จักดี เหตุใดจะกล้าวางยาพิษตนเอง เธอโบกมือไปมาอย่างไม่ใส่ใจนัก เห็นเขาขมวดคิ้ว จึงนึกถึงอาการของฮองเฮา ระหว่างเธอกับเขามีสัญญาต่อกัน จึงเอ่ยปลอบ เรื่องอาการป่วยของเสด็จแม่ท่านก็ไม่ต้องเป็นกังวล ขอแค่ท่านยังคงอยู่ในตำแหน่งองค์ชาย คนเหล่านั้นไม่มีทางเอาชีวิตของเสด็จแม่ท่านแน่ รอให้ข้าหาสมุนไพรที่เข้ากันได้ จะต้องช่วยเสด็จแม่ท่านถอนพิษซินกู่ได้แน่ แท้จริงแล้วครั้งแรกที่เขาพานางไปพบเสด็จแม่ นางแสดงความสามารถในการวินิจฉัยโรคได้อย่างเชี่ยวชาญต่อหน้าเขา ด้วยท่าทางนิ่งสงบ ตอนนั้นเขาก็เชื่อนางแล้ว หลังจากนั้นสิ่งที่กังวลใจทั้งหมดของเขา มีเพียงความทรมานที่เสด็จแม่ได้รับเท่านั้น องค์ชาย ท่านสามารถเล่าเรื่องเทศกาลเซ่นไหว้ชนเผ่าแคว้นเชียงฉีของพวกท่านให้ข้าฟังได้หรือไม่ อย่างไรเสียพวกเขาก็ต้องรอเหรินยี่อยู่ที่นี่ หากต้องรออย่างน่าเบื่อ มิสู้หาเรื่องสนุกสักหน่อยมาพูดคุยกัน เรื่องราวในอนาคตอันแสนไกล เธอคาดเดาไม่ได้ แต่เธอมีลางสังหรณ์ว่าเหตุการณ์สำคัญขนาดนั้นจะต้องมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นแน่ ศัตรูอยู่ในมุมมืด ส่วนตัวเธออยู่ในที่โล่งแจ้ง สิ่งที่เธอต้องทำคือรู้เขารู้เราให้ได้มากที่สุด เหตุใดวันนี้จู่ๆเจ้าจึงพูดมากขนาดนี้ ก่อนหน้านี้กว่านางจะพูดอะไรออกมานั้นช่างยากเย็น น้อยมากที่คิดจะเริ่มชวนเขาคุย วันนี้ช่างน่าประหลาดใจ ถามไม่ได้ เช่นนั้นก็ช่างเถอะ เธอยักไหล่ไม่จำเป็นต้องถามจากเขาเพียงคนเดียว เห็นนางเงียบไม่พูดจาขึ้นมาจริงๆ เขาก็ถอนหายใจออกมาเล็กน้อย เรื่องพิธีเซ่นไหว้เป็นเหรินยี่ที่บอกเจ้า เธอพยักหน้า ส่วนเขาก็นิ่งชะงักไป ก่อนจะพูดต่อ พิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษถูกจัดขึ้นปีละครั้งในแคว้นเชียงฉีทุกครัวเรือนต่างเฉลิมฉลองพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษด้วยความยินดีวันนั้นจะมีคำสั่งให้จัดงานเลี้ยงของแคว้นต้องเป็นคนในตระกูลของหัวหน้าชนเผ่าหรือเป็นผู้ถูกเลือกที่มีความสามารถในชนเผ่าจึงจะสามารถเข้าร่วมได้เมื่อถึงเวลานั้นจะมีการแข่งขันต่างๆหัวหน้าเผ่าจะเลือกผู้มีความสามารถที่เหมาะสมจะแต่งงานหรือเหมาะสมกับบุตรชายบุตรสาวของตนหากจะเรียกอย่างสวยงามก็คือการสร้างสัมพันธ์ระหว่างตระกูล มู่อิงซีฟังอย่างตั้งใจเห็นเขาหยุดพูดจึงเงยหน้าขึ้นอย่างเข้าใจ ฟังแล้วดูน่าสนุกไม่น้อยเช่นนั้นหากไม่ใช่ครอบครัวของชนเผ่าและไม่ถูกเลือกก็ไม่สามารถเข้าร่วมงานได้งั้นหรือ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะพาเจ้าไป ได้ราวกับเกรงว่าเขาจะเปลี่ยนใจภายหลังเมื่อเขาเอ่ยปากนางก็รีบรับคำทันทีเขาชำเลืองมองเล็กน้อยเห็นนางเงยหน้าขึ้นมองตนเองพลางยิ้มอย่างสดใสน้อยครั้งที่นางจะยิ้มแต่เมื่อยิ้มออกมากลับดึงดูดสายตานักทำให้เขาไม่อาจละสายตาพลันเกิดคาดหวังอยากให้นางมีรอยยิ้มเมื่ออยู่ต่อหน้าตนเองให้มากเมื่อความคิดนี้เกิดขึ้นเขารู้สึกตกใจจึงรีบละสายตาออกด้วยความร้อนรน พวกท่านกำลังคุยอะไรกันเหรินยี่ที่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเดินเข้ามาในเรือนแล้วเอ่ยถามเหรินยี่สวมชุดขี่ม้าสีดำทั้งตัวยืนอยู่ตรงกลางระหว่างมู่อิงซีและฉีเหออีเขาสวมใส่ชุดนี้แล้วดูเข้ากันดีเหมือนองครักษ์ข้างกายองค์ชายที่สวมเสื้อผ้าหรูหรา สีดำเหมาะกับท่านมากมู่อิงซีใช้สายตามองเขาอย่างประเมินแล้วเอ่ยข้อคิดนี้ออกมา จริงหรือมู่อิงซีนี่ท่านกำลังชมว่าข้าแต่งตัวดูดีใช่หรือไม่เรินยี่ก้มหน้ามองประเมินตนเองรู้สึกพึงพอใจกับการแต่งกายของตนเป็นจริงดังคาดคนรูปงามสวมใส่อะไรก็ดูดีไปหมดแม้แต่มู่อิงซียังถึงกับเอ่ยปากชม ทำให้ท่านดูไม่เหมือนคนอันธพาลอย่างเคยรอยยิ้มค้างอยู่บนหน้าของเหรินยี่รู้อยู่แล้วว่าปากนางไม่มีคำพูดที่ดีฉีเหออีอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาพอรู้ตัวก็รีบกระแอมเล็กน้อยแล้วเก็บรอยยิ้มที่มุมปาก ไปกันเถอะ ทั้งสามนั่งรถม้าตรงไปยังเขตล่าสัตว์ของวังหลวงเมื่อถึงที่นั่นถึงพบว่าถั่วย่าขี่ม้าอยู่ที่เขตล่าสัตว์ของวังหลวงอยู่แล้วพอเห็นนางฉีเหออีและคนอื่นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากไม่นานก็รีบวิ่งมาหา เสด็จพี่ พี่ยี่ แล้วก็พี่สาวคนสวย สายตาของถัวย่าหยุดลงที่มู่อิงซีอยู่นาน ใช้สายตามองประเมิน ไม่เลวนี่ ก่อนหน้านี้หญิงเหล่านั้นมีเวลาอยู่ข้างพี่ยี่ไม่เคยเกิน3 วัน แต่เวลาผ่านไปนานขนาดนี้ พี่ยี่ยังไม่รังเกียจท่าน พอจะเห็นได้ว่าพี่ยี่ปฏิบัติต่อท่านไม่เหมือนใคร ถัวย่า ฉีเหออีและเหรินยี่ตะโกนห้ามนางออกมาพร้อมกัน พูดไร้สาระอะไรกัน เหรินยี่ขมวดคิ้ว หันไปกล่าวกับมู่อิงซีด้วยความรู้สึกผิด ถั่วย่าปากไม่มีหูรูด ท่านอย่าได้ใส่ใจ ไม่เป็นไร มู่อิงซีหัวเราะเล็กน้อย ไม่ได้เก็บมาใส่ใจ ถั่วย่าถูกพวกเขาตะโกนใส่ ก็เกิดความรู้สึกน้อยใจ เก็บความไม่พอใจเอาไว้ มองไปยังโรงม้า แล้วหันหน้ากลับมามองมู่อิงซีอย่างยั่วยุ พี่สาวคนสวย เรามาขี่ม้าแข่งกันดีหรือไม่ ทุกคนในแคว้นเชียงฉีล้วนเป็นผู้มีฝีมือด้านขี่ม้า หากอยากแต่งเข้าในแคว้นเชียงฉีของพวกเรา จะต้องเชี่ยวชำนาญในการแข่งขันขี่ม้า เผชิญหน้ากับการยั่วยุของถั่วย่า ทั้งฉีเหออีและเหรินยี่ต่างก็ขมวดคิ้ว ส่วนมู่อิงซีไม่มีสีหน้าที่เปลี่ยนแปลง ตอบกลับอย่างคล่องแคล่ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ